เอ๊
เอ๊
สวัสดีครับตัวเองดิ
เอ๊
เฮ็ดยังเนี่ย
เอ๊
สวัสดีจ้านายจ้าอยู่ทำอะไรจ้า
วันนี้ใจเนี่ยใจนี่ฉันว่ากำลังจะไปที่โดม
เออ
จะไป หาน้องๆแดนเซอร์จะไปลงท้า
จะไปไหน
เออ อุ้ยแล้วนี้ไปใครชื่อซันอ่ะ
อุ๊ย ได้เวลาแล้วล่ะ
ไปแอบดูเด็กๆไป
ไปดูเด็กๆกัน
พี่วัดครับ
เดี๋ยวจะเดินลงไปอยู่
ตอนนี้คือ
ครับ
เขายังไม่ได้เปิดเผยเวทีใช่ไหมแต่ว่า
เอานี่ อย่าง
เล่าสู่กันฟังแล้ว
เออเล่า
เล่า
เล่ายังไงเล่ามาซิอะไรยังไงเกิดขึ้น
ค่ะเล่ามายังไง
เป็น
เล่ามาเลย
โอ้ยเห็นไหมทุก
เร็ว
ใบได้บ่
คนแบบว้าวมากเลยเวลาได้ พ่อเปิดในเบิงเนาะมันเป็นความแปลกใหม่ของเวที
อะไร
นาน
เวทีใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
เข้าไปดูในช่องการชัยลำพล Official
ว้าว
ว้า
เนี่ยขอเรื่องว่าไม่ได้เปิดเผยจากผม
เดี๋ยว
เปิดแล้วจ้ะ
ไหน ฟังไม่ใช่จ้ะเขาให้ฟังแค่เสียงครับผม
เปิดแล้วบ่ค่ะ
การชัยลำเพลินโชว์เปิดแล้ว
ให้ฟังแค่เสียงแต่ยังไม่ได้เปิดเผยภาพครับผมนะครับจอและสุรศักดิ์มี
เออ
เดี๋ยวมาฟังเอกราชอุดมสปอย
ไปน้ำ
ธีมเราจะเป็นเหมือนสมัยเก่าจะ
เออน้ำถามเลย
เป็นแบบ เพลงอะไรนะของแม่นางศิริพรอ่ะผีเสื้อ
ผู้ใดกินได้ละค่ายเลยดีเดี๋ยวเถอะ
ตบเลยตบปากเลย
เด็กหน่อยทางไหน
เอาออกแน่
พี่ใส่ละพ่อ
นี่ดิ3 4ใน พอเอาที่
พอก็ได้มาเก็บเนาะผู้ใดนี่
ค่ายไป เดี๋ยวพ่อจะเอาไป
พ่อเป็นได้ทุกอย่างแล้ว
ไม่เราต้องเน้นความสะอาดนะเราปิดไฟตรงเนี้ย
แมนแมนค่ะหมูปิดอยู่ใส่ละพ่อมาหนูปิดซอย
ไม่ออกไปเลยพ่อเดี๋ยวปิดไฟอย่างเดียว
พ่อจะไปหาเด็กหน่อยอีกบ่ค่ะ
ไปเดี๋ยวพ่อเอาปิดไฟ
โอเคค่ะ พ่อหนูว่าหนูสิได้ไปอุบลเด้นี่พ่อหนูอยู่ห้อง
ไม่อย่าง
ICU ปั๊มหัวใจ อีกแล้วเด้เดี๋ยวนี้หนู
เอาปิดไฟตรงไหน
หมองปิด ว่าแม่นมันอยู่หลังพี่บ่ค่ะ
ปิดเลย
เราปั๊มหัวใจไหมค่ะเดี๋ยวนี้
เออปิด
หมอโทรมาวังก่อนหนูสิเข้ามาประชุมเนี่ยค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีพี่หมิวครับผม
อืม
ไปครับ
กินน้ำ แม่สวัสดีจ้า ไปดูน้องๆซ้อมกันเอารถผู้ใดสันไปแดงรถพ่อหน่อยบ่
รุ่นนี้ยังพี่หมิว
รถผู้ใดนั่นรุ่นนั้น
รุ่นเห็น
อุ๊ยฉันกำลังศึกษาเรื่องรถอยู่
ตอนนี้พี่หมิวดูรุ่นไหนไว้บ้างครับ
มีโตโยต้ากับฮอนด้าค่ะ
แค่สองรุ่น
แต่ก็ไม่รีบก็ค่อยๆศึกษาไปอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงโตโยต้า
อืม
โตโยต้า
อืม
แบรนด์สองแบรนด์นี้กินกันไม่ลงนะครับโตโยต้า
ไหนรถเธออยู่ไหน
รถผมไม่ได้ขับมาวันนี้ครับ
อ๋อ อันนี้รถพ่อหรือเปล่า บอกพ่อหน่อยก่อน พ่อลูกอยากได้รถ <laughs> พ่อจะบอก ใช่ไหมรถพ่อหน่อยไหม ใช่แน่เลย อืม25รถผู้ใดอ่ะ25สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยรถพอค่ะครับ ปาด เอา
ที่การนั่งเจิมรถให้นะครับ
วันนี้ซอ
ซอ
กับเฮียหน่อยนะคะ
จองรถให้น้องฮักแพงนะครับ เจิมรถ
ขึ้นเจิมรถให้น้องฮักแพงนะคะ มันมาปังๆนี่ล่ะ
แพงให้น้อง น้องฮักแพง ขอบคุณค่ะ ไม่นั่งด้วยเลยนี่ แค่นั่งก็โอเคนะครับ สตาร์ท
เดือดแห้งเนาะ
เบิกเลิกเบิกทาง
ทางปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ
เอานั้นเลยนะ ซอสอะไรครับ
ฮันดีแม่วางเงินกัน
ขนเงินขนทองมาให้ฮักแพงกับครอบครัวเยอะๆนะลูกนะ
ถ่ายรูปให้หน่อยนะคะ พี่นุ๊กถ่ายให้หน่อย
แบตหมด ถ่ายนะ ถ่ายเลย
มันมานี่ล่ะมันมา
ถ่ายหน้าปกไปด้วย
ขอแสดงความยินดีกับน้องฮักแพงนะคะเฮียหน่อยกับซ้อนุชนะคะ ขึ้นไปเจิมรถให้กับน้องนะคะ
เดี๋ยวมีเห็นเฮีย
ได้ปะเห็นไหมเห็นไหม
ช็อตนี้สวยเลย
โอเค
ปังๆนะลูกนะ ใดๆคือขอให้ปลอดภัยทุกครั้งที่ขับนะลูกนะ ปังจริงปังจริงเอาจริงปะ มีความขนลุกเหมือนกันนะ จริงอ๋อผม คันอื่นผมก็ เขามีองค์นะจริง เหมือนเขามีเขาชื่ออะไรนะขวัญเงินใช่ไหม
เมื่อคืนนี้ออกหมดเลยค่ะ
ใช่ไหม
ทั้งบนทั้งล่าง
เอาจริงๆอันนี้พูดจริง
3ตัวตรง
มิว
หวยเราก็
ออกรถมาทั้งชีวิตไม่เคยรู้สึก
จริงเหรอ
จริงจริงจริง เพราะปกติขับรถผมก็ขับธรรมดาของผมไม่มีอะไร โอ้ยดูแลลูกสาวด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ
ซอด้วยนะ
มีแห้งคักมือนี่
อันนี้รุ่นอะไรลูกชื่อรุ่นอะไรลูก ชื่อรุ่นอะไร เว
โตโยต้าเวลอสครับ
โตโยต้าโค้งแข็งแรงอยู่เหรอ
เวลอสพรีเมียม
ดูแลลูกสาวด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าผมก็ไม่เคยทำอะไร แต่ก็ใช้จิตอย่างเดียว ใช้ความรู้สึก528อะลูก 0528เนี่ย
เมื่อวาน50ล่างบน852
สามตัว
ถูกหมดเลยถูกกันหมดเลย คนเงินคนทองจริงจริงจริงออกเมื่อวานแล้วได้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้แต่ว่าเรา
ใครเล่นผม
นางเอก นางเอก
ผมได้สองตัว
หรือว่าเต
หรือว่า
หรือว่า
2 2 5ป่ะ
เอ้า
แล้วมาเซอร์ไพรส์ครับ ขอบคุณครับ
พ่อผ่านใช่มากเลย พ่อแซมสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ห้องหันนี้เป็น เฮียหน่อยกับสอบแล้วก็เจอ สมมติแบบนี้เสียงแต่โรเด้งหันนี้
โอเคแม่นะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
โอเคครับขอบคุณตั้งอยู่
เจอกันที่ใหม่ อันนี้คลิปที่ 4แล้วนะครับทุกคนฝากติดตาม
นะคะ ตั้งอยู่ได้กี่คลิปแล้วครับ
คลิปที่ 4กำลังถ่ายครับผมฝากกดติดตามช่องนัทสุรศักดิ์และ Official ด้วยนะครับฝาก FC พี่เหมียวนะครับช่องติดตามสุรศักดิ์ Official นัทสุรศักดิ์ Official นัทสุรศักดิ์ Official
อย่าลืมนะคะ
นัทสุรศักดิ์ Official ฝากติดตามนัทสุรศักดิ์ Official เท่านั้น
ทุกคนอย่าลืมนะคะหมิวรัชฎาพรลำเพลินโชว์ Official นะคะ
ฝากติดตามนัทสุรศักดิ์ Official
คลิปนี้นะคะ
ฝากติดตามช่องนัทสุรศักดิ์ Official
ขอบคุณนะคะ
นัทสุรศักดิ์ Official นะครับอย่าลืม
ขอบคุณนะคะขอบคุณหมิวรัชฎาพรลำเพลินโชว์ Official นะคะ
อย่าลืมอย่าลืม ให้ขึ้น โชว์นะ
และช่องสิงคโปร์มีที่เดียวนะครับ
โอเคครับทุกคน
เออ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 
สี่คลิปแรก
กี่คลิป
สี่คลิป
แทบช็อก
สี่คลิป
แทบช็อก
นัทสุรศักดิ์จะมาทวงวงการ YouTube คืน
เออ
อยู่วงหนึ่งตะกี้น่ะคือเดอะเบสเลยกับสู้ไม้วัดนี่สิมาทวงบัลลังก์ขึ้นครับ
เออเออเออกี่
ฉันถ่ายไปแล้ว
ได้กี่คลิป
30 คลิป
ว้ายสวัสดีค่ะ คือก่อนอื่นนะคะ พวกเราเอาตรงๆว่าเราผ่านจากการปฐมนิเทศเสร็จนะคะ พอแม่แม่เฮ้าทีมผู้บริหารมีการพูดคุยกับพวกเราเนาะว่า จังใดกับมุ่งทำคลิปซอยกันแมนบอทำอยู่ในโลกโซเชียลเราคือลูกยายไลนะคะ เราคือลูกๆของยายไลฉะนั้นแล้วเราคือองค์กรเดียวกันนะคะเขาคือองค์กรเดียวกันเขาก็ต้อง ปั่นวิวซอยกันเนาะ
ใช่ครับทุกคน เบิ้งทุกคลิปของเบิ้งทุกๆคลิปของศิลปิน
ดูให้ทุกคนครบให้ทุกคน
ใช่ครับแล้วก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ทุกๆคลิปเลยนะเพราะว่าเพื่อที่จะ support และเป็นกำลังใจให้ทุกคนในองค์กรสาวน้อยสาวน้อยนะครับผมสาวน้อยเลยนะครับ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ พอก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย